สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งกันนะครับ ว่ามีองค์กรและบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมเป็นยังไง หรือมีการฟ้องคดียังไง พิจารณาความแบบไหน มีการพิพากษาคดีเป็นแบบ ไหน แล้วก็การบังคับคดีมีขั้นตอนนะครับ การฟ้องศาลเป็นยังไงนะครับงั้นเราไปดูกันเลยนะครับ
กระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมหมายถึงวิธีการดำเนินการแก่ผู้ที่ประพฤติฝ่าฝืนกฎหมาย โดยอาศัยองค์กรและบุคลากรที่กฎหมายให้อำนาจไว้ กระบวนการยุติธรรมที่สำคัญได้แก่ กระบวนการยุติธรรมทางอาญา กระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง กระบวนการยุติธรรมทางแรงงาน กระบวนการยุติธรรมในศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง และ กระบวนการยุติธรรมในศาล ภาษีอากร กระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง ประกอบไปด้วย 1. องค์กรและบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง 2. การฟ้องคดีแพ่ง 3. การพิจารณาความแพ่ง 4. การพิพากษาคดีแพ่ง 5. การบังคับคดีแพ่ง และ 6. การฟ้องศาลในคดีแพ่ง 1. องค์กรและบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง คู่ความ ในคดีแพ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ยื่นฟ้องโจทก์หรือผู้ถูกฟ้องจำเลย กฎหมายจะเรียกว่าคู่ความ นอกจากนั้นคู่ความยังหมายถึงผู้ร้องเรียนสำหรับคดีไม่มีข้อพิพาทด้วย ศาลยุติธรรม ศาลเป็นผู้พิพากษาคดีแพ่งที่คู่ความฟ้องร้องกัน พระธรรมนูญศาลยุติธรรม ศาลแบ่งออกเป็น 3 ชั้น คือ ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ และศาลฎีกา เจ้าพนักงานบังคับคดี พนักงานบังคับคดี คือเจ้าพนักงานของศาลหรือพนักงานอื่นผู้มีอำนาจตามหาบัญญัติแห่งกฎหมายที่ใช้อยู่ใน อันที่จะปฏิบัติตามวิธีการที่บัญญัติไว้ในกฎหมายเพื่อควบคุมสิทธิ ของคู่ความในระหว่างพิจารณา หรือเพื่อบังคับตามคำพิพากษา หรือคำสั่ง
2. การฟ้องคดีแพ่ง การฟ้องคดีแพ่งจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อมีข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใดตามกฎหมายแพ่ง หรือบุคคลใดที่จะต้องใช้สิทธิทางศาล บุคคลนั้นชอบที่จะเสนอคดีของตนต่อศาลส่วนแพ่งที่มีขอบเขตอำนาจได้ 3. การพิจารณาความแพ่ง 1. หลักการริเริ่มอยู่ที่คู่ความคำฟ้อง คำให้การหรือคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีแพ่ง คู่ความต้องระวังและรักษาผลประโยชน์ของตนเอง 2. การพิจารณาคดีเป็นไปโดยเคร่งครัดต่อแบบพิธี คู่ความที่ไม่ปฏิบัติตามแบบแผนพิธีย่อมได้รับผลร้ายบางประการ 3. ไม่จำเป็นต้องถือเอาความสัตย์จริงเป็นใหญ่ศาลจะพิพากษาให้เป็นไปตามคำฟ้องของโจทก์และคำร้องของจำเลย เพราะคู่ความต้องระวังผลประโยชน์ในทางคดีของตนเองด้วย 4. การพิพากษาคดีแพ่ง ศาลพิพากษาตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในทางพิจารณา แต่จะพิพากษาให้เกินคำขอมิได้
5. การบังคับคดีแพ่ง 1. ต้องมีคำพิพากษาก่อน และขอให้ศาลมีคำบังคับอีกชั้นหนึ่ง จึงจะบังคับคดีได้ 2. การบังคับคดีต้องกระทำโดยรัฐ คู่ความจะบังคับคดีตามคำพิพากษาโดยตนเองไม่ได้ ต้องให้เจ้าพนักงานตามที่กฎหมายระบุไว้บังคับคดีให้ 6. การฟ้องศาลในคดีแพ่ง 1. การร้องต่อศาลฝ่ายเดียว ซึ่งการร้องฝ่ายเดียวนี้เป็นการร้องขอต่อศาลโดยไม่มีคู่กรณี เพื่อให้ศาลออกคำสั่งตามที่ตนต้องการ เช่น การร้องต่อศาลเพื่อให้แต่งตั้งตนเองเป็นผู้จัดการมรดก การร้องต่อศาลในการอายัดทรัพย์เพื่อชำระหนี้ การร้องต่อศาลเพื่อสั่งให้ทำการสมรส การร้องต่อศาลฝ่ายเดียว หรือการร้องต่อศาลโดยไม่มีคู่กรณี ผู้ร้องไม่ต้องแต่งตั้งทนายก็ได้ เพียงแต่ไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ธุรการศาลเพื่อขอคำแนะนำช่วยเหลือทางเจ้าหน้าที่ธุรการศาลจะช่วยดำเนินการได้ 2. การฟ้องต่อศาลในคดีแพ่งโดยมีคู่กรณีสองฝ่าย ฝ่ายที่ฟ้องจะเป็นฝ่ายที่เสียหายซึ่งเรียกกันว่าฝ่ายโจทก์ และฝ่ายที่ถูกฟ้องจะเป็นฝ่ายจำเลย เมื่อเกิดคดีในทางแพ่ง ฝ่ายโจทก์จะไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เช่น คดีอาญาไม่ได้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่รับแจ้งความ 3. การฟ้องคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ตามปกติ เมื่อเกิดคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา จะฟ้องคดีแพ่งควบคู่ไปกับคดีอาญาต่อศาลอาญาที่รับฟ้องคดีอาญา เช่น โจรวิ่งราวทรัพย์สร้อยคอทองคำของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งยืนรอรถประจำทางอยู่ และได้นำสร้อยคอไปขาย ต่อมาโจรวิ่งราวทรัพย์ผู้นั้น ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับได้ และให้การรับสารภาพ เจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงนำสำนวนการสอบสวนและโจรวิ่งราวทรัพย์ผู้นั้นส่งให้อัยการเพื่อดำเนินการส่งฟ้องศาล การกระทำผิดวิ่งราวทรัพย์เป็นคดีความผิดทางอาญา ส่วนการนำสร้อยคอทองคำไปขายเสียแล้ว ทางผู้เสียหายจะต้องได้สร้อยคอทองคำคืน การเรียกร้องที่จะได้สร้อยคอทองคำคืนเป็นคดีความทางแพ่ง คดีแพ่งลักษณะเช่นนี้จะฟ้องคดีแพ่งควบคู่ไปกับคดีอาญาได้เลย
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคน พวกผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ ไม่มากก็น้อยหรือไม่ได้อะไรเลยนะครับ ขอบคุณครับ